พามาดูสนามเด็กเล่นในร่มของไทยที่ใหญ่ติดอันดับ1ใน 5 ของโลกค่ะแม่แม่ที่นี่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตที่เนี่ยจะมีโซนใหญ่หลักๆ เลยประมาณ 4-5 โซน จะมีโซนฮาร์เบอร์แลนด์โซน jump บ้านลมโรลเลอร์แลนด์แล้วก็นี่ซูซูรัน อันนี้มันจะเป็นรถไฟฟ้าสัตว์ไม่เคยเห็นสาขาไหนเลยนะ มีแค่ที่สาขานี้เท่านั้นเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซน mini circuit ให้เด็กๆขับรถไฟฟ้าไปตามทางถนนอะไรเงี้ยติดกับโซนรถไฟฟ้าตรงเนี้ยก็จะเป็นโซน jump เป็นลานแทมโพลีนทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของสาขานี้เหมือนกัน เป็นเกม AR 180 องศาเครื่องเล่นแรกของเอเชียเลยนะแม่แม่ถัดจากโซน jump มาตรงนี้ก็จะเป็นโซนฮาร์เบอร์แลนด์โซนแรกที่เราจะเจอเลยก็จะเป็นฝึกทรงตัว แล้วก็จะมีสไลเดอร์ที่เด็กเล็ก ๆ เด็กอนุบาลเล่นได้เลย เดินถัดเข้ามาอีกนิดนึงนี่ใหญ่มากๆ มีสไลเดอร์ที่ extreme ขึ้น adventure มากขึ้น เด็กโตๆเนี่ยเล่นมันเลย พอขึ้นมาชั้น 2 ตรงนี้ก็จะเป็นโซนศิลปะ มีเลโก้ยักษ์มีโซน Little Mill สำหรับเด็กเล็ก มีห้องของเล่น แล้วก็ในนี้ก็จะมีโซนโรลเลอร์แลนด์แอบซ่อนอยู่ แล้วสาขานี้ก็ยังเป็นสาขาที่มีโซนบ้านลม ขึ้นมาชั้นบนตรงนี้ก็จะมีเกมกดปุ่มไฟอีก
เป็นอีกสาขาที่น่าพาลูกมาเล่นมากเลยแม่แม่แล้วตอนนี้เขามีโปรฮาร์เบอร์แลนด์แรลลี่4ฟรี1เล่นไม่ซ้ำสาขาไหนก็ได้ให้ครบ 4 สาขา แล้วก็จะได้โค้ดเล่นฟรีอีกหนึ่งครั้งมาเลย แถมถ้าเราสะสมได้มากสุด 10 อันดับแรก ก็จะได้รับ voucher ห้องพักฮาร์เบอร์รูมที่บากวานี่คอร์ทยาร์ดฟรีอีกนะแม่ มาค่ะ ปิดเทอมนี้รีบพาลูกไปตะลุยให้ครบกันเลย